กรีดได้นะครับกรีดได้แต่อย่าลากไปนะฮะ อย่าลากไปนะครับ มีมีไมค์อีกสักตัวไหมครับผม
ช่วยเราใบ้คำด้วยนะคะ
มีไมค์อีกสักตัวไหมฮะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ เอ็ม ซี ใช้ไมค์สายได้ไหมครับแล้วเดี๋ยวให้พี่ต้อมใช้ไมค์ลอย โอเค และการถ่ายละครที่เราบอกไป เป็นการเป็นข้ออ้างนะฮะจริงๆจริงๆอยากจะมาเซอร์ไพรส์นะครับผม
เอ่อ ก่อนอื่นสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีนะครับ จริงๆหลายคนถามตลอดเลยว่าตกลงมาได้ไหมมาได้ไหมได้ไหมต้องโทษคนที่ครับ เขาบอกว่าอย่าบอกใครนะ
อุบอิบเอาไว้
เขาบอกว่าเดี๋ยวให้มาเซอร์ไพรส์ <laughs> เซอร์ไพรส์จริงๆแล้วก็ยุ่งอยู่วันนี้ต้องไปส่งข้อสอบที่เอ่อมหามหาลัยกรุงเทพธน
ครับ อ่า
ก็เลยเมื่อคืนต้องไปฝากเอ่อเพื่อนเรียนรุ่นเดียวกันบอกว่าฝากส่งหน่อยพอดีวันนี้มีงาน meeting
ครับ
จำเป็นที่ต้องมาให้น้องผมมาเก็บตัวตั้งแต่มาซ่อนตั้งแต่หกโมงเช้า
ใช้คำว่าเก็บตัวด้วยเออ
เก็บตัว เออ มาซ่อนตั้งแต่หกโมงเช้า
โอ้โห
เราเล่น
ก็งานนี้เป็นงานพิเศษงานสำคัญงานแรกของโต้นะเพราะฉะนั้นจะขาดพี่ต้อมไปไม่ได้เลยเราก็เลยได้ผู้ร่วมดำเนินการในเกมนี้มาอีกหนึ่งคนนะครับผม
เอ่อยังงงๆอยู่ว่าเล่นเกมอะไรบ้าง
คืองี้ยังเรายังไม่ได้เออยังไม่ได้บอกกติกาของเกมแรกแต่แค่ว่าเราให้ตัวแทนของแต่ละสีขึ้นมาสีละหนึ่งคน
อ่ะคุณพี่เอ็มซี
ใช่ค่ะ
อืม
กติกาของเกมมีอะไรบ้างครับผม
ก็คือ เราจะเป็นเกมใบ้คำ
ครับเกมใบ้คำ
ใบ้คำโดยที่จะให้พี่ต้อมและโตโต้ เป็นคนใบ้และให้ทุกคนเป็นคนทาย
อ๋อคือว่ามีจะมีคำขึ้นมา
ถูก
และต้อมและต้อมวะสับสนแล้วเนี่ยไม่เป็นไร
ถ้างั้นถ้างั้นวันนี้ขอเป็นโตโต้แทนแล้วกัน
ไม่ได้ พี่น้องก็มีกันอยู่สองคนไม่รู้งงอะไร
เอ้ยอันนี้จริงนะเมื่อคืนผมไปรับเชิญเป็นตัวแทนโตโต้ไปไม่ได้เพราะพักตาผมก็ไปพูดตัวเองเป็นโตโต้อยู่ที่เวทีที่นู่น
ครับ ไม่รู้งงอะไรกัน
คนก็หัวเราะกันใหญ่เลย สลับกันไปกันมา
ก็คือ โต้กับพี่ต้อมจะเป็นคนใบ้และให้พี่ๆทั้งหมดทายใช่ไหมครับ
ฮะแวะแวะแวะหัวหัว
เออ ไม่ใช่ใบ้แบบนั้น
หัวอ๋อ
ใบ้คือ
ไม่บอกต้องเลยต้องเป็นคนใบ้
ใบ้คำใบ้คำใบ้คำตอนนี้ช่วงนี้แสงอาจจะวูบวาบสักนิดนะฮะยังไม่ลงตัว
อ๋อโอเคโอเคครับ
ไม่อยากให้มันส่องเข้าหน้าเดี๋ยวมันถ่ายรูปยากด้วยแต่ว่าพอปิดเลยมันก็เหมือนจะมืดไฟตรงนี้มันสามารถเปิดได้ไหมครับ
อ่า โอเคเชฟผมว่าแหงนขึ้นเพดานแล้วมันจะช่วยลงมานิดนึง
มันเปิดอย่างนี้นะ เพราะว่าเราไม่มีไม่มีขาไฟที่จะส่องจากข้างบนด้วยมันก็เลยจะลำบากนิดนึง
โอ้ยคนเยอะกว่าที่คิดไว้มากเลยนะครับ
ครับผมใช่ใช่
โหเยอะมาก
เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเลือกคำใบ้
เยอะมากดีใจ
มีทั้งหมดห้า
อ๋อคือ
หมวด
เอ่อตัวแทนแต่ละคนจะเป็นคนเลือกใช่ไหมครับถ้าอย่างนั้นแสดงว่าคนคนใบ้ก็ต้องอยู่อีกฝั่งหนึ่งคนไทยอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ครับผม
โอเค
อ่ะ
อันนี้คือ อันนี้คือผู้เข้ารอบได้ Golden Tiara ทั้งห้าท่านนะฮะ
เอ่ออันนี้ก็เป็น Miss Universe Thailand นั่นเองนะครับผมเออจริงและอันนี้ก็เป็นซองคำถาม
สองคำถามฮะสองคำถาม
อ่ะ มีทั้งหมดห้าซอง
คนแรกเลยสีเหลือง
ชอบ inner คนนี้จังเลย
หนึ่งถึงห้าเลือกอะไรดี
ขอขอแบบนางงามครับ
น่า
แน่
เลือกเลยครับเลือกเลย อันนี้เบอร์สองอ่ะอ่ะสีเหลืองเลือกเบอร์สองไปอ่ะอันนี้ต่อไปสีแดง สีแดงเบอร์อะไรครับเบอร์สามเบอร์ส่งให้พิธีกรเลยครับ อ่ะเบอร์หนึ่ง อ่ะเหลือเบอร์สี่ครับผมอ่ะเลือกได้แล้วทุกคนทีนี้
เดี๋ยวที่เหลือถือไว้ก่อนนะ หมวดแรกของคนแรกให้โตโต้เป็นคนใบ้
อ๋ออันนี้คือไม่ใช่หนึ่งคำแต่เป็นหนึ่งหมวด
ถูกต้องเป็นหมวดเลย
โอเค อันนี้คือสลับ อันนี้คือโต้กับพี่ต้อมคือใบ้พร้อมกันหรือว่าสลับกันอ๋อสลับกันโอเค
สลับครับสลับ
อ่ะอันนี้เป็นของโต้ก่อน
นาทีนะเป็นหมวดผลไม้
อันนี้ถามก่อนว่าเป็นใบ้ด้วยคำพูดเอาเสียงได้
เอาเสียได้เลย
ออกเสียงได้เลยแต่แค่อย่าพูดคำที่มีอยู่ในนี้
ถูกต้อง
มีเวลาไหมฮะจับเวลาด้วยใช่ไหมครับ
นาที
เราต้องให้คนต้องให้คนข้างล่างดูก่อนไหมอ่ะหรือ
หนึ่งนาทีมีคนจับอยู่ไหมฮะ
ต้องให้ข้างล่างดูก่อนไหมเขาจะได้ลุ้นไปด้วยหรือว่าไง
ปะปาอยู่ไหน
อ๋อเดี๋ยวเขาใบ้ให้อ๋อโอเคโอเคโอเค
อย่าเพิ่ง
ใช่ครับ สรุปจับเวลาใช่ไหมฮะ หนึ่งนาที หนึ่งนาทีครับผม
โอเคเดี๋ยวผมจับเวลาให้ครับ
อ่ะโอเคพี่ตั้มจับเวลาให้
โอเคครับ อ๋อมีคนจับนะฮะ อ่ะถ้างั้นผู้เข้าแข่งขันพร้อมหรือยังครับ
พร้อมยัง
หนึ่งสองสามเริ่ม
น้องออฟเริ่มครับคำที่หนึ่งโตโต้ไปมาครับ
เอ่อลูกกลมๆเหมือนแตงโมแต่ว่าข้างในเป็นสีส้ม ถูก
อ่าถูกต้อง
เอ่อ